ล่าสุดนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่มีคนไปร้องเพจเป็นคนขับแท็กซี่ฮะไปร้องเพจดังบอกว่าถูกไรเดอร์หัวร้อนใช้หมวกกันน็อกทุบรถของเขาสาเหตุมาจากหูอาจจะเพี้ยนฟังว่าเขาด่าหรือเปล่าไปดูคลิปก่อนครับ
โอ้โฮ อืม
พอ พอแล้ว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 พี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพี่พอแล้ว พอแล้วพี่พอแล้วโอ้โห โอ้โหตายแล้ว
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเป็นคลิป ที่เขาไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ เขาบอกมีไรเดอร์หัวร้อนใช้หมวกกันน็อกทุบเข้าไปที่รถแท็กซี่แล้วไม่ได้ทุบครั้งเดียวคุณผู้ชม ทุบ 2-3 ครั้งแล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยนะครับ คนขับแท็กซี่หรือผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดประมาณเที่ยงคืนครึ่งวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาเขาขับแท็กซี่ไปส่งผู้โดยสารในซอยพหลโยธิน 11ก็ขับรถออกมาฮะขากลับนับเงินแต่ก็พบว่าผู้โดยสารเนี่ยให้เงินไม่ครบเขาก็เลยบ่นออกไปว่าทำไมเหลือเงินแค่นี้จังหวะนั้นคู่กรณีซึ่งเป็นไรเดอร์เนี่ยแหละครับขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี เขาก็คิดว่าคนขับแท็กซี่ก็คือเขาเนี่ยไปด่าหรือเปล่า คนขับไรเดอร์ก็เลยจอดรถกลางถนนและตะโกนถามว่ามีอะไรหรือเปล่า พี่แท็กซี่ก็ปฏิเสธบอกไม่มีอะไรแล้วก็ชี้ให้ดูว่ากำลังนับเงินอยู่ครับ
ค่ะ
แต่คู่กรณีกลับเดินลงมาจากรถแล้วก็มาหาเรื่องพอมาหาเรื่องแบบนี้เขาก็บอกว่าเอาเดี๋ยวจะฟ้องบริษัทต้นสังกัดนะ คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่าย จะชกตนเองหน้าหงายไปเลยครับ
อืม
จากนั้น ตนเองก็ขับรถหนีไปที่หน้าสน.บางซื่อแต่อีกฝ่ายก็ขี่รถมาปาดหน้านะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลยฮะเอาหมวกกันน็อกลงมาฟาดไปที่รถแท็กซี่ของเขาเท่านั้นยังไม่พอครับเพื่อนของคู่กรณีอีก2คนก็ตามมาและพยายามเปิดประตูรถทำร้ายตัวเขาด้วย โชคดีตอนนั้นมีตำรวจเดินมาตัวเขาเองก็เลยขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยหลบหนีไปนะครับหลังก่อเหตุไปแจ้งความไว้ที่สน.บางซื่อแต่กังวลเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่ายังต้องขับแท็กซี่รับผู้โดยสารก็เลยตัดสินใจไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดให้ดำเนินการช่วยเหลือนะครับทีนี้ทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดรับเรื่องไว้แล้วประสานไปยังผู้บังคับการตำรวจนครบาล
อืม
2และผู้กำกับสน.บางซื่อช่วยติดตามจับกลุ่มก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับซึ่งล่าสุดเองตำรวจได้เรียกตัวไรเดอร์ผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำและดำเนินคดีที่สน.บางซื่อเมื่อ ช่วง 2 โมง เดี๋ยววันนี้ออกวันนี้ฮะวันนี้เนี่ยเขาจะเรียกตัวไรเดอร์มาบ่าย
ค่ะ
2 ของวันนี้เพื่อดำเนินคดีนะครับถ้าหากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบต่อไป
เดี๋ยวเรารอติดตาม
ประสานไปแล้วบ่าย 2นะฮะเข้ามาสอบปากคำ
แต่ก็ไม่น่าใจร้อนขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้